ว่าแต่จะเอาไงต่อล่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่สวิตเกม เกมเราจะค้นหาสีที่แข็งแกร่งที่สุดใน Among Us
เอ๊ะว่าไงนะ
แข็งแกร่งที่สุดกันเหรอ
แข็งแกร่งงั้นเหรอฮะ
มันจะต้องเดินไป
แล้วคนพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
ตายได้เลย
เอาเฮ้ยสีเขียว
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยบ้าเอ้ย
เวนเอ้ยต้องไปเรื่อยๆอ่ะ
ต้องเดินไประวังด้วยนะ
ไม่สีเขียว
ไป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 หยุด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 
เฮ้ย เฮ้ยต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
มันต้องมีเหตุผลสิทำไมมาโผล่นี่ได้อะ
ฉันว่าจะเป็นเพราะไวรัสตัวนั้นก็ได้นะ
นายหมายความว่าไงอะ
ที่ตัวสีดำอะไวรัสนะเอ้ย
ฮะ
นิ่งๆไว้นะ
นิ่งไว้นิ่งไว้เอ้ยโอ้ยเกือบตายไหมล่ะ
เราจะให้โอกาสกลับมาจนกว่าจะเจอคนที่แข็งแกร่ง
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
สีเขียวนั้นได้
เกมนี้จะให้ผู้เล่นเกรดน้ำตาลห้ามแตกห้ามผ่านแล้วต้องทันเวลาด้วย
แกน้ำตาลเหรอ
สีเขียวสู้ๆนะ
นายทำได้อยู่แล้ว
สีขาวนี่นายเหรอเพื่อน
เอาสีแดง
หานี่นะล่ะสีแดง
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
นั่นสิที่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ตอนนี้พวกเราเริ่มจะเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
หมายความว่าไงอะ
ก็เพราะเบื้องหลังทั้งหมดอยู่กับเจ้าไวรัสไง
ไวรัสอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ตัวที่เคยคุมเพื่อนเราใช่ไหม
มันคุมเกมได้อยู่แน่
ทุกคนพยายามเข้านะ
ใช่แล้วอย่าพลาด
เวยเอ้ยอะ
ฉันก็ต้องผ่านไปให้ได้
ไม่นะ จะทำแตก
เวยเลย
อย่าบอกนะว่าที่สร้างเกมนี้ขึ้นมา ก็เพื่อให้ฆ่ากันเองนะ
เหลือแค่นายแล้วนะสีดำต้องทำได้
ได้
โอ้
เฮ้ยได้เฉย
ต้องอย่างนั้นแหละ
และนี่คือจุดเริ่มต้นของการค้นหาสีที่แข็งแกร่งที่สุดใน Among Us ค้นหาผู้ที่แข็งแกร่งกันล่ะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เพื่อนฉันเอาไว้